โอ้โห สวัสดีครับ นี่คือสีดอฮาม อายุเท่าไหร่แล้วพี่ สามสิบห้าปีนะครับ เขาเป็น สีดอนะครับ เป็นช้างตัวผู้นะครับ แต่ ไม่ใช่งาครับ มีขนายนะครับ สองข้างเลย นี่ เอาพอแล้วเหรอ อ่าอาบน้ำอีกน้ำเอออาบน้ำเองด้วยนะครับ ความสามารถเฉพาะตัว นี่ ผมก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ หล่อนะฮะ เป็นช้างที่หล่อ สูงนะครับ สูงมาก น่าจะสูง อ่าเป็นช้าง ต้นๆนั่นแหละ ที่แม่แตงของเราครับ สูงมาก สูงกว่าน้ำแตงอีกนะครับ นี่โอ้โห พอแล้วนะครับ ไปรับพ่อเขา นี่ พ่อเขาอยู่ข้างบน นี่ดูการขึ้นนะครับ อืมนิ่ม นี่ไกลแล้ว ไปแล้วนะพี่เนาะ เออไปแล้วนะครับสีดอฮามนะครับ สูงมากนะครับ ไปแล้วนะครับ